ดุจแสงทองส่องสว่างกระจ่างฟ้า เหล่าอาณาประชาราษฎร์เกษมสันต์ เฉลิมพระชนมพรรษาองค์ราชัน อภิวันท์ล้นเกล้าภูวนัย พระบารมีเกริกไกรแผ่ไพศาล พระปณิธานแน่วแน่ทรงแก้ไข แผ่นดินธรรมดั่งทองเพื่อผองไทย พิสิฐสมัยพูลสวัสดิ์นิพัทธา พระปกครองเกศปกเกล้าชาวสยาม ทั่วเขตคามเป็นสุขทุกทิศา เรืองจรัสเอกษัตริย์ขัตติยา ราชประชาร่มเย็นพระบารมี ปวงข้าขอก้มบังคมกราบ แทบพระบาทจอมราชพิสุทธิ์ศรี พระไตรรัตน์อภิบาลพระภูมิ ขอองค์พระจักรีทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า ดอกเตอร์ทรงศักดาชยานุเคราะห์ ผู้อำนวยการมหาวิทยาลัยสวนดุสิต ศูนย์การศึกษาตรัง พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร อาจารย์ บุคลากร และนักศึกษา มหาวิทยาลัยสวนดุสิต ศูนย์การศึกษาตรัง